กับเราช่องบักหล่าโอบบุญนะครับผมมาดูแม่ลูกเขาทำอะไรกัน <laughs> ดูนอนให้ลูกขี่หลังโอ้เตย <laughs> นอน นอนให้ลูกขี่หลัง โอบ จะขี่หลังแม่แล้วลูก เอ้ย เอ้ยเอ้ยดูนอนให้ลูกขี่หลังแล้วเตยเนาะ <laughs> โอ้ยดอ โอ้เขารักกันจังเลยคู่นี้นี่ แม่ลูกคู่นี้เขารักกันจังเลยดิเออ บักหล่าโอบบุญอ้อนแม่แล้วเออ อ้อนแม่แล้วเอาเอา เอานอนให้ลูกขี่หลัง <laughs> เตย <laughs> โอบบุญ จะเล่นขี่หลังแม่แล้วบ่โอบ <laughs> เอ้ยนิสัยอ้อนคือกันเนาะทั้งแม่ทั้งลูกเนาะ เออเออ ทั้งแม่ทั้งลูกอะไรอ้อนคือกันแต่ดูดิ <laughs> เบิ่งเฮ็ดเบิ่งเฮ็ดเอ้ยเบิ่งเฮ็ดแหม เออเอาถู เอาถู เอาถูถูถูแม่ก่อนถูถูโอ้ยดอกโอ้ยดอกโอ้ยดอก เอาเอาจะขี่หลังแม่แล้วเอาเอา เออเออจะขี่หลังแม่แล้ว <laughs> เออ เอาหนึ่งสองสามอึดหนึ่งสอง เอาอ่ะหนึ่งสองสามติดโซ่เอาติดติด เออเออ เด็กดื้อเลยครับโอ้ย นึกว่าเฮ็ดหยังแม่เตยนอนให้ลูกขี่หลัง <laughs> นอนให้ลูกขี่หลังมาซ่านโอ้ยดอโอ้ยดอเฮ็ดคือกักโพดโผ <laughs>